ผมไม่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับหลังจากคอนเสิร์ตที่ถูก คอนเสิร์ตที่มีขึ้นในเมื่อวานนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้เจอกันนานเราก็เลยเพลงต่อไป เราก็เลยเลือกเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น ถ้าใคร ไปดูบ่อยๆเนี่ย เพลงนี้เราจะไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเพลงเหล่านี้ครับวันนี้เลยเอามาเล่นกันเตือนความจำเพราะว่าพอ เก็บตัวซ้อมคอนเสิร์ตวงเล็บที่ นั่นแหละ ผมพูดเยอะเดี๋ยวบริษัทเขาจะว่าผมนะเนี่ย ย้อนแผนตัวเองก็ จากเพลงเก่าๆเหล่านี้ครับ ลืมเลยพูดถึงไหนนะ เราเลยเลือกเพลงเก่าๆเหล่านี้มาเล่น หวังว่าทุกคนจะจำกันได้นะครับช่วงนี้กำลังเก็บตัวทำอัลบั้มใหม่อยู่นะครับแล้วก็ ปลายปีนี้อาจจะเจอกันก่อนกับคอนเสิร์ต B5 Reunion นะครับ ไม่ใช่ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวทำกันอยู่แล้วก็ปลายปีนี้จะเล่นคอนเสิร์ตคู่กับโดโจซิตี้ด้วย อย่าเข้าใจฉันผิดโปรดอย่าบอกว่าไม่รู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนรู้ว่าใส่สายเดี่ยวขาสั้นเดินสยามอยู่ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเบนมา เมื่อวานทีมงานเขาบอกเบนมาเล่นที่นี่ตอนเวลาเดียวกันเลย 6:30 เหมือนกันทีมเดินมาปุ๊บทีมงานเขาบอกผมแล้วครับพี่โตครับเมื่อวานพี่เบนมาเล่นด้วยพี่เบนบอกว่า เนี่ยใครอยากเจอ B5 อย่าลืมนะครับปลายปีนี้พบกับ B5 Reunion นะ หน้าตาโตยังเหมือนเดิมแต่เบนกลายเป็นตุ๊ดไปแล้ว ผมไม่ได้ล้อมันนะมันพูดเอง เอาน่ะขอเสียงคนที่คิดถึง B5 หน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้กลับมาร้องเพลงเก่าๆที่ไม่ได้เล่นกันนานมาแล้วดีกว่า เริ่มต้นด้วยเพลงแรกเลย เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจที่เธอพยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เมื่อฉันเองที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงและถึงแม้ข้างในพยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ แต่ว่ามัน ก็ เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ้าวจำได้ไหมอ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ
รักต่อ
ตลอดไป ฉันรู้ดีว่าบางทีมันก็ดูเหมือนน่ารำคาญแต่ฉันจะพยายามที่จะพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง ให้หมดทั้งหัวใจ แต่ว่ามัน
ลาลา
ก็เหมือนเคย
ลาลา
ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป ดังๆอ่านปากของฉันนะ ว่า
รักต่อ
อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า
รักต่อ
และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้จะรักจะ
รักต่อ
ตลอดไป แต่ว่ามัน
ลาลาลา
ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ่านปากของฉันนะ ว่า
รักต่อ
อยากจะพูดอีกครั้งว่า
รักต่อ
และจะเป็นอย่างนี้ร้องต่อเลยครับกับ
เธอไม่ว่านานสักเท่าไหร
ไม่ต้องกลัวว่าฉัน
จะรักใคร
แป๊บนึงนะครับ พี่เอกครับ เมื่อกี้ต้องร้อง รักใครแบบมีอารมณ์ตามพี่เอกด้วยนะฮะเอาใหม่ได้ไหมครับร้องรักใครดังๆ แต่เป็นชาวร็อกนิดนึง ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอะไรจะ
รักใคร
ไม่ต้องห่วงว่าฉันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
หัวใจ
ฉันจะเป็นอย่างนี้จะได้จะ
รักโต
ตลอดไป ลูกทุ่งเวอร์ชัน ปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้งต้องเล่นในประโยคว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าใด บอกต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครบอกต้องห่วงว่าฉันเปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้จะอะไรนะพวกคุณจะ ตลอดไป ว้าว จะย้ำด้วยคำคำนี้ ว่ารักเธอ และจะไม่ยอมหักใคร